เฮาเป็นคริสเตียนเฮาบ่เคารพพวกพวกผีปีศาจอยู่แล้วนะครับเฮาเฮาต้องอยู่เหนือกว่ามันอยู่แล้วเมื่อเฮา บ่รู้สึกบ่สบายใจรู้สึกทุกข์ใจเฮานำเรื่องเราเนี่ยนะครับมาลองพูดกับพระเจ้านะครับอาจารย์เปาโลนะครับพี่น้องนะครับได้หนุนใจพี่น้องผู้เชื่อในฟิลิปปีนะพี่น้องให้ บอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย นะครับวิธีวิธีสำคัญนะครับยิ่งในการบำบัด ความกระวนกระวายนะครับคือการอธิษฐานนะครับเป็นเหตุผลที่ดีเมื่อเขามีความกระวนกระวายนะครับพี่น้องนะครับนะครับเขารู้สึกว่าสบายใจเขาเปลี่ยนสิ่งนี้นะครับพี่น้องนะครับเปลี่ยนจากการกระวนกระวายนะครับมาเป็นการอธิษฐานพระเจ้าคืออย่างผมบอกพระเจ้าซอยลูกแน่พระเจ้าซอยลูกเรื่องนี้แน่นะครับผู้นั้นก็เป็นอย่างซี่ผู้นี้ก็เป็นตั้งสั้นนะครับหาเฮานะครับเรื่องของไหนก็เรื่องของมันนะครับในการที่ว่าบอกให้อาจารย์อธิษฐานเพื่อได้บ่นะครับ ได้ที่กันนะครับอธิษฐานเพื่อได้ที่กันแต่ถ้าอธิษฐานให้ อาจารย์อธิษฐานให้แน่เสร็จนะครับนะครับอาจจะว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าอธิษฐานเผื่อนะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่านะครับเฮา บ่บ่สามารถที่หูดีซ้ำกับเจ้าของคนที่มีปัญหาเนาะคนที่มีปัญหานะครับเขาอธิษฐานได้ดีกว่าเฮาเพราะว่าเขารู้ปัญหาของเขานะครับเมื่อเขามีเรื่องทุกข์ใจนะครับพี่น้องให้เขาอธิษฐานกับเจ้านำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมาบอกกับเจ้านะครับโดยการอธิษฐานเรากำลังนะครับการอธิษฐานของเขานะครับเป็นการฟื้นฟูความไว้วางใจนะครับพี่น้องความไว้วางใจนะครับ ความซื่อสัตย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยนะครับเราความซื่อสัตย์ของพระเจ้านำนะครับเมื่อเราอธิษฐานนะครับความสัตย์ซื่อของพระเจ้าพระเจ้าที่ตอบคำอธิษฐานของเรา เขาสิได้หรือว่าได้ นะครับบ่แม่นว่าเขาบ่ได้พระเจ้าบ่สัตย์ซื่อนะครับพี่น้อง เขาบ่ได้พระเจ้าก็สัตย์ซื่อให้กันคือสิ่งนั้นมันบ่เป็นมันบ่เป็นความจำเป็น ที่พระเจ้าต้องอวยพรเฮา แต่ว่าถ้ามันเป็นความจำเป็นนะครับพระเจ้าอวยพรเฮาแน่นอนนะครับว่าเขาจำเป็นต้องใช้นะครับเขาเอาอธิษฐานขอเอามาให้ยังนะครับเอามาใส่ในงานพระราชกิจของพระเจ้าหรือเอามาซอยเหลือพี่น้องหรือเอามาเฮ็ดหยังนะครับหรือว่าเอามาซอยเหลือเอามาใส่ในชีวิตประจำวันของเฮาเฮาจำเป็นบ่ถ้าเฮาจำเป็นพระเจ้าที่ตอบพระเจ้าที่อวยพรเฮาแต่ว่าถ้าเฮาบ่จำเป็นนะครับพระเจ้าก็ให้ผ่านไปก่อนนะครับพี่น้องนะครับพระเจ้าสัตย์ซื่อนะครับแสดงถึงให้เฮามีความมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเฮานำนะครับแล้วก็เพิ่มความเชื่อให้กับเฮานำนะครับนะครับ การละความกระวนกระวายและมีปัญหานะครับ ให้เฮาถิ่มปัญหานะครับความกระวนกระวายนั้นไว้กับพระเจ้าเมื่อเฮาอธิษฐานแล้วนะครับพี่น้องนะครับเฮาจะไป เฮาก็บ่ต้อง เฮาก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับพี่น้องไม่ต้องไปโอ้ที่ใดบ่น้อยที่ใดนะครับนะครับแต่มันก็ยากเนาะนะครับในพระธรรมมัทธิวนะครับบทที่หกข้อยี่สิบห้าถึงสามสิบว่า เหตุฉะนั้นเราบอกท่านว่าอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มและอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่มชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือ และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มใช่ไม่ใช่หรือจงดูนกในอากาศมันไม่ได้หว่านมันไม่ได้เกี่ยวไม่ได้สะสมไว้ในยุ้งฉางแต่พระบิดาของท่านทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงดู นกไว้ท่านทั้งหลายมิประเสริฐกว่านกหรือมีใครในพวกท่านโดยโดยละความกระวนกระวายอาจต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกสักศอกหนึ่งได้หรือนะครับท่าน จะกระวนกระวายถึงเครื่องนุ่งห่มทำไมจงพิจารณาดูดอกไม้ที่ทุ่งนาว่ามันงอกงามเจริญขึ้นได้อย่างไรมันไม่ทำงานมันไม่ได้ปั่นด้าย แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่ากษัตริย์โซโลมอนนะครับเมื่อบริบูรณ์ด้วย สง่าราศีนะครับก็ไม่ได้ทรงเครื่องงามเท่าดอกไม้ดอกหนึ่งแม้ว่าพระเจ้าทรงตกแต่ง หญ้าที่ทุ่งนานะครับมาที่ทุ่งนาอย่างนั้นซึ่งเป็นอยู่วันนี้และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟโอ้ผู้มีความเชื่อน้อยพระองค์จะไม่ทรงตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหรือนะครับเหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวาย ว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่มเพราะว่าพวกต่างชาติแสวงสิ่งทั้งปวงนะครับแสวงหาสิ่งทั้งปวงนี้แต่ว่าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับ พรุ่งนี้เองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว ในหนังพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่เจ็ดจงละความกระวนกระวายของท่านไว้ กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายเอเมนไหมครับพี่น้องครับ บ่มีผู้ใดนะครับมีความกระวนกระวายและสามารถที่ต่ออายุไปอีกนะครับแต่นะครับเสียแห่งชีวิตเราสั่นลงนะครับซื่อๆนะครับพี่น้อง นะครับพระคัมภีร์ว่าถึงดอกไม้นะครับ นะครับดอกไม้นะครับมันเกิดขึ้นมาพระเจ้าตกแต่งนะครับพระเจ้าเฮ็ดให้มันงามนะครับพี่น้องพระเจ้าเฮ็ดให้มันสวยงามเราเฮานะครับซึ่งเป็นที่พระเจ้าปั้นมาด้วยมือของพระองค์พระเจ้าบ่ทอดถิ่มเฮาแน่นอนนะครับพระเจ้าบ่ถิ่มเฮาแน่นอนพระเจ้า อวยพรเฮาให้เฮาครบบริบูรณ์แน่นอนนะครับประการที่สองครับพี่น้อง ประการที่สองแต่จงทูลนะครับพี่น้อง คำว่าทูลบอกว่า หมายถึงบอกนะครับคือนะครับทูลก็คือเขาไปบอกกับพระเจ้าครับอธิษฐานบอกพระเจ้าลูกอยากได้นั่นพระเจ้าลูกอยากได้นี่พระเจ้าซอยลูกแน่นะครับหรือว่า อีกอันนึงคือมอบนะครับนะครับเมื่อเขาบอกพระเจ้าเราเขามอบนะครับยกให้พระเจ้าเลยนะครับเข้ากับไปเฮ็ดงานรอคอยให้พระเจ้าอวยพร มอบเรื่องความปรารถนาความต้องการความ ความประสงค์นะครับความประสงค์ของเฮานะครับของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณนะครับเมื่อเขาได้เมื่อเขาอธิษฐานนะครับได้บ่ได้ให้ให้ให้เขาขอบคุณพระเจ้านะครับนะครับให้เขาขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีนะครับบ่ว่าพระเจ้าสิอวยพรเฮาหรือบ่อวยพรเฮานะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับเมื่อเราสัมพันธ์สนิทกับพระเยซูคริสต์นะครับพี่น้อง สันติสุขของพระเจ้าก็เข้ามาคุ้มครองเรานะครับคุ้มครองเราความคิดของเราและจิตใจของเรานะครับในข้อที่หกกับข้อที่เจ็ดนะครับ ความสุขสบายใจนะครับนะครับเมื่อเราร้องทุกข์กับพระเจ้าเขาเอาให้พระเจ้านะครับภาระต่างๆเขายกให้กับพระเจ้าพระเจ้าจะซอยแบกเข้าแต่ว่าก็สบายใจในพระธรรมอิสยาห์นะครับบทที่ ยี่สิบหกข้อที่สามนะครับใจแน่วแน่นั้นพระองค์ทรงรักษาไว้ในสัน ในสันติภาพอันสมบูรณ์เพราะเขาวางใจในพระองค์จงวางใจในพระเจ้าเป็นนิจนะครับ โคโลสีบทที่สิบห้า บทที่สามข้อที่สิบห้านะครับและจงให้ สันติสุขนะครับของพระคริสต์ ครองจิตใจของท่าน พระเจ้าทรงเลือกท่านไว้ให้เป็นกายเดียว ด้วยเพื่อสันติสุขนั้นและท่านจงมีใจกตัญญูนะครับความหมายนะครับในโคโลสีว่าพระเจ้าทรงเลือกให้เราเป็นกายเดียวนะครับก็คือเป็นกายเดียวกับพระเจ้านะครับนะครับให้เฮาไว้วางใจพระเจ้านะครับแล้วสันติสุขที่เกิดขึ้นในเฮานะครับประการที่สามนะครับพี่น้องนะครับ ไปอย่างรวดเร็ว จะคุ้มครองปกป้องนะครับพี่น้องแล้วพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองจิตใจเราและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์พระเจ้าจะ ประทานกำลังให้เราทุกสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้พระเจ้าที่ให้เฮามีกำลังต่อสู้ให้เฮามีกำลังอดทนนะครับพี่น้องนะครับนะครับพระเจ้าบอกนะครับเมื่อเฮาอดทนที่สุดนะครับพระเจ้าว่าให้เฮาพ้อทางตันนะครับเมื่อไปไม่ได้เฮาก็ถอยนะครับนะครับเมื่อให้ยังไม่ได้เฮาก็วางไว้ก่อนนะครับพี่น้องนะครับเมื่อเฮาสู้ไม่ได้เฮาก็หนีนะครับพี่น้องเฮาบ่ต่อสู้อีกไหมครับพี่น้องนะครับเมื่อเฮาเฮ็ดหยังทุกอย่างแล้วเฮาอธิษฐานกับพระเจ้านะครับบอกกับพระเจ้านะครับเฮาสิน้อยอกน้อยใจหรือว่าเฮาสิหยังก็เฮาบอกกับพระเจ้านะพระเจ้าก็เป็นแบบนี้นะครับพระเจ้าก็เป็นอย่างซี่นะครับในพระธรรมฟีลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสามว่าข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าครับเราท่านเป็นพลเมืองแห่งสวรรค์คริสเตียนไม่ใช่พลเมืองของโลกนี้นะครับพี่น้องนะครับเขาเป็นคริสเตียนเขาเป็นพลเมืองของโลกนี้นะครับโลกนี้เป็นบ้านชั่วคราวของเฮาสวรรค์เป็นบ้านถาวรของเฮานะครับโลกนี้นะครับพี่น้อง ผมจึงบอกว่าให้เฮาอดทนนะครับ ถ้าเฮาอดทนได้เฮา บ้านที่เฮารอบนสวรรค์ถ้าเฮาอดทนไปเฮาไปต่อสู้เขานะครับนะครับเฮาสิบ่ได้ไปบ้านถาวรของเฮาเลยนะครับเพราะว่าพระเจ้าสร้างไว้กับเฮาแล้วเฮาสิบ่มีหม่องอยู่ให้อดทนให้ถึงที่สุดนะครับพี่น้องถ้าถึงที่สุดแล้วก็หลีกนะครับพี่น้องเฮาหลีกนะครับไปอธิษฐานไปให้กับพระเจ้าไปฮ้องไห้กับพระเจ้านะครับพี่น้องนะครับเขาก็ต้องไปต่อสู้เขานะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าถ้าเราทนไปถึงที่สุดเนาะเราจะได้ไปเป็นแผ่นดินสวรรค์นะครับ เราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้นะครับครับในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สามเนาะนะครับพี่น้องนั่งอยู่นี่นะครับ หลายคนบังเกิดใหม่นะ ก็หลายคนก็ยังไม่ไม่ได้บังเกิดใหม่นะครับคำว่าบังเกิดใหม่คืออย่างครับพี่น้องก็คือการนะครับเขารับเชื่อนะครับเมื่อเราเราก็รับบัพติศมาในน้ำครับพี่น้องคือที่ผมบอกว่า เมื่อเขาจุ่มน้ำลงไปเมื่อเขาขึ้นมาครับเรามีชีวิตใหม่นะครับน้ำหมายถึงถ้าที่ว่ากันอีหลีนะครับ เด็กน้อยที่อยู่ในท้องเฮานะพี่น้องนะครับนะครับบ่มีผู้ใดตายไปแล้วเกิดใหม่นะครับพวกฟาริสีบอกพระเยซูนะครับเป็นไปได้ยังไง ท่านจะให้เราตายแล้วไปเกิดในครรภ์มารดาของเราใหม่พระเจ้าไม่ได้หมายถึงเรื่องท่านนะครับคือการกลับใจใหม่กลับไปจากบาปนะครับเรื่องถึงนะครับการบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณก็คือนะครับพี่น้อง เด็กน้อยที่อยู่ในท้องของมันนะครับมีน้ำมันบ่มีน้ำเลี้ยงน้ำนะครับน้ำคำอย่างที่เวลาเขาที่คลอดถึงกำหนดคลอดแล้วน้ำคำเหล่านั้นนะครับมันก็แตกนะครับก็มีเด็กน้อยออกมาน้ำที่เฮาลงไป จุ่มในในสาลงไปมุดเลี้ยงถึงน้ำตรงนั้นนั่นนะครับนะครับเลี้ยงถึงน้ำตรงนั้นเขาโผล่ขึ้นมาจากน้ำก็เขาเกิดใหม่นะครับเขาออกจากท้อง มารดาของเขานะครับคลอดออกมาก็บังเกิดใหม่โผล่ออกมา อ่าเพราะในโลกนี้นะครับสูดอากาศออกซิเจนลมหายใจเข้าไป กลายเป็นเด็กน้อยเกิดมาคือเขาโผล่ขึ้นจากน้ำปุ๊บพี่น้องตอนพี่น้องน้ำพี่น้องกั้นใจมันบ่พี่น้องโผล่ขึ้นมาพี่น้องก็หายใจนั่นแหละคือชีวิตใหม่การบังเกิดใหม่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องนะครับหนุนใจพี่น้องที่ยังไม่รับบัพติศมาในน้ำนะครับถ้าอยากพบแผ่นดินสวรรค์อยากไปบ้านที่ถาวรของเราพี่น้องต้องรับบัพติศมาในน้ำให้ครบทุกทันพร้อมเขาเอิ้นว่า พิธีต่างๆเนาะที่ผมบอกไปแล้วนะครับศาสนพิธีนะครับพี่น้องเขาเป็นคริสเตียนเขาต้องรู้จักศาสนพิธีของคริสเตียนนะครับเพราะว่าหนังสือยอห์นนะครับบอกว่าในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สามว่าพระเยซูตรัสนะครับพระเจ้าว่าเองนะครับบ่มีผู้ใดว่านะครับยอห์นบอกว่าพระเยซูตรัสตอบว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้นะครับก็คือรับบัพติศมาในน้ำและกลับใจจากบาปทิ้งบาปให้หมดนะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สามข้อที่สิบบอกว่าขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรง มากไป จิตใจแก่ท่านนะครับก็คือให้เฮานั้นมีจิตใจที่เข้มแข็งเฮาขาดกำลังเฮาอ่อนแอเฮาต่อสู้บ่ไหวเฮาทนบ่ได้ให้เฮาอธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้าให้เฮาอธิษฐานบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าครับให้ลูกผ่านมื้อนี้ไปได้พระเจ้าประทานกำลังให้กับลูกเนี่ย ประการที่ สี่เราได้รับความเมตตานะครับนะครับเรานะครับเราซึ่งเป็นผู้เชื่อทั้งหลายได้รับความเมตตาในพระคุณและการช่วยเหลือในเวลา แห่งความต้องการนะครับพี่น้องครับพระเจ้าไม่เคยมาสายนะพี่น้องครับพระเจ้าไม่เคยมาสาย เมื่อเราอธิษฐานนะครับ พระเจ้ามาทันเวลาเสมอนะพี่น้องแต่ว่าเพียงแต่ว่านะครับในการที่เราแสวงหาพระคริสต์ แสวงหาพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้านะครับเขาอยากพ้อพระเจ้าอีหลีบอนะครับเขาอยาก พบพระเจ้าจริงๆบอนะครับหรือว่าอยากท้าทายพระเจ้าอยากทดสอบพระเจ้าซื่อเมื่อพี่น้องอยากท้าทายพระเจ้าอยากทดสอบพระเจ้าซื่อพี่น้องก็ได้ทดสอบพี่น้องก็ได้เห็นแต่ถ้าเราอยากได้จริงๆนะครับอยากให้พระเจ้าซอยพระเจ้าก็ซอยอีหลีกันนะครับในพระธรรมฮีบรูนะครับบทที่สี่ข้อที่สิบหกบอกว่าฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณเพื่อเราจะรับพระเมตตาและได้รับพระคุณที่จะช่วยเราให้ ที่จะช่วยเราใน ขณะที่ต้องการนะครับพี่น้องให้เฮากล้าที่จะอธิษฐานกล้าที่ที่บอกกล้าที่จะอธิษฐานเรื่องใหญ่ๆนะครับพี่น้องนะครับอธิษฐานเกินความสามารถของเรานะครับก็คือตอนนี้นะครับผมนะครับ ในลำพังผมนะครับ เป็นไปไม่ได้หรอกที่ผมที่มีเงินไปซื้อที่ดินที่ยิมสร้างพระเวทของพระเจ้าสิ่งหนึ่งนะครับ ผมอธิษฐานมาหลายปีแล้วนะครับแต่ผมก็ไม่เลิกล้มต้องการอธิษฐานผมอธิษฐานขอนะครับเพื่อที่มีทรัพย์ที่มีไปซื้อ ที่นะครับเพื่อพอซื้อที่ได้แล้วนะครับพี่น้องนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องอธิษฐานต่อไปคือการที่เขาที่สร้าง อาคารสร้างโบสถ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับพี่น้องการอธิษฐานครั้งนี้นะครับเป็นการอธิษฐานใหญ่เกินตัวเฮา ผมก็สามารถที่อธิษฐานผู้เดียว ได้นะครับครับหรือว่าผมอธิษฐานไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้คือการรวมพลังพระเจ้าเบิ่งเฮาอยู่เด้นะครับพี่น้อง รวมพลังกับใครครับรวมพลังกับพี่น้องที่เป็นสมาชิกในสถานประกาศสามเจ้าอาสามาของเฮานี่แหละครับ ยังเศร้ายังแรงพี่น้องรับคำอธิษฐานมีภัยนะเราเอาไปอธิษฐานนะครับยังเศร้าอธิษฐานนะครับ ให้อาจารย์ให้คริสตจักร สาอาสามาของเขาเนี่ยสามเจ้าอาสามาของเขาเนี่ย มีเงินเพื่อที่ซื้อที่ มีเงินเพื่อที่สร้างโบสถ์เมื่อพี่น้องนะครับร่วมแรงร่วมใจกันอธิษฐานเขาอาจจะไม่ได้ร่วมกลุ่มกันละอยู่บ้านไทยบ้านมั่นเศร้าแรงเศร้าแรงนะครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้พี่น้องพระเจ้าเห็นการอัศจรรย์บางครั้งนะครับผมอธิษฐานไปแล้วบางครั้งพระเจ้าก็ฟังอยู่นะครับแต่ว่าพระเจ้าอยากจะได้ยินเสียงของเราพระเจ้าอยากพูดว่าเฮ้านะครับอยู่เป็นสมาชิกเนี่ย สามัคคีกันบ่นะครับนะครับร่วมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบ่นะครับอาจารย์บอกให้อธิษฐานได้อธิษฐานบ่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอธิษฐานเป็นทิศทางเดียวกันบ่เมื่อเอาเฮ็ดนะครับดูเหมือนจะช้าแต่ผมเชื่อว่าพระเจ้าต้องตอบคำอธิษฐานของเราแน่นอนนะครับในพระธรรมฟิลิปปีนะครับพี่น้องนะครับบทที่สี่ข้อที่สี่ว่าข้าพเจ้าไม่ได้พูดเนื่องจากความขัดสนเพราะข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ นะครับพี่น้องนะครับ นะครับอยู่ทุกมื้อนี้นะครับเฮากับพออยู่พอกินแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฮาอธิษฐานขอเพื่อที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อเพิ่มพูนความเชื่อของเฮานะครับนะครับเฮาไปทำมาค้าขายเฮาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮากับพ่ออยู่พ่อกินอยู่แล้วนะครับนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะมีความเชื่อเพิ่มขึ้นนะครับคือการอธิษฐานขอนะครับกุญแจนะครับกุญแจที่สำที่นำไปสู่ความพอใจในสิ่งที่ ตนมีก็คือครับการตระหนักว่าพระเจ้าได้ประทานทุกสิ่งที่จำเป็นให้แก่ให้แก่เราในสภาพปัจจุบันนะครับเราเพื่อให้เราคงไว้ซึ่งชัยชนะในพระคริสต์นะครับเรานะครับนะครับในสภาพปัจจุบันคือการเป็นอยู่ของเฮานะครับพี่น้องนะครับเฮาต้องเบิ่งนะครับว่า เฮามี ความรู้ขนาดใดเฮามีเงินสิบล้านยี่สิบล้าน นะครับเขาจะนำเงินไปพัฒนาออกดอกออกผลแบบไหนพระเจ้าเบิ่งนะครับนะครับ ความสามารถของเฮาเมื่อพระเจ้าที่อวยพรความในให้เฮาพระเจ้าก็ฝึกเฮาเขาอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการฝึกก็ได้นะครับพี่น้องนะครับการฝึกเมื่อเขาฝึกสำเร็จนะครับแล้วพระเจ้าจะอวยพรเฮานะครับผมเชื่อว่าแบบนั้นเห็นไหมครับพี่น้องนะครับในพระธรรมนะครับ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่ห้าสิบเจ็ดและสองโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบสี่และยอห์นและหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สี่นะครับความนะครับความสามารถที่จะมีชีวิตแห่งชัยชนะ เหนือภาวะการเปลี่ยนแปลงนะครับเรามาจากฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์ที่ไหลเข้ามาในเราและผ่านตัวเรานะครับความสามารถนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับเรา แต่ต้องเรียนรู้ด้วยการพึ่งพาในพระคริสต์นะครับในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปดนะครับว่าเรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อเกิดผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าคือแก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์เอเมนนะครับพี่น้องนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่เขามาหาเฮานะครับที่ผมเป็นคำพยาน ล้วนจะเป็นสิ่งดีนะครับพี่น้องนะครับ เป็นเหตุให้เฮาอดทนหลายๆขึ้นนะครับมา เหตุให้เฮาอดทนเพื่อเฮาจะได้ไปเป็นดินสวรรค์พระเจ้าฝึกเฮาเมื่อเมื่อพี่น้องเนาะนะครับนะครับ ผมก็พูดว่าพระเจ้า อนาคตข้างหน้า ผมที่ได้ยืนอยู่แบบนี้บ่หรือว่าที่สูงขึ้นเฮาก็บ่ฮู้ครับพี่น้องคือกันนะครับพี่น้องตอนนี้พี่น้องอาจจะเป็นสมาชิกธรรมดานะครับอาจจะเป็นแต่ว่าอนาคตข้างหน้าพระยามพระเจ้าใส่พี่น้องพระยามพระเจ้าที่ไว้ว่าพี่น้องนะครับ ขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับเพื่อพี่น้องข้อปัญหาต่างๆในความทุกข์ในการอดทนนะครับพระเจ้ากำลังฝึกพี่น้อง เพราะว่าพระเจ้า จะใช้นะครับเรารับการฝึกฝนโรงเรียนนะครับศูนย์ฝึกนะครับอบรมคนตั้งชื่อว่าศูนย์ฝึกอบรมก็คือเขาไปฝึกเขาไปอบรมนะครับจริยธรรมนะครับมารยาทแล้วก็ การอดทนทุกสิ่งทุกอย่างคนถึงตั้งชื่อว่าศูนย์ฝึกอบรมนะครับบ่แม่นโรงเรียนพระคริสตธรรมนะโรงเรียนพระคริสตธรรมนะ นะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็เรียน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 นะครับเรียนเรียนแล้วก็จบแล้วก็ออกไปแต่ว่าศูนย์ฝึกอบรมนะครับของสามัคคีธรรมกรุงเทพเราไม่ได้เรียนอย่างเดียวเราลงสนามเราออกไปลงสนามจริงด้วยนะครับในระหว่างปิดเทอมนะครับเขาก็จะพานักศึกษาไปลงสนามนะครับบ่ว่าจะเป็นครับ บางรักษาโรคบ่ว่าจะเป็นการปราบผีนะครับบ่ว่าจะเป็นการจัดงานศพบ่ว่าจะเป็นการจัดงานแต่งหรือทุกสิ่งทุกอย่างศาสนพิธีทุกทุกสิ่งทุกอย่างการเรียนรู้การอดทนต่างๆนะครับ เขาเรียกว่าศูนย์ฝึกเมื่อเราจะมาเป็นผู้รับใช้เมื่อเราสามารถเป็นอาจารย์นะครับเราต้องผ่านจุดนี้นะครับเราต้องทนให้ได้เอเมนนะครับพี่น้องนะครับพระธรรมตอนนี้นะครับหนุนใจบรรดาบุตรของพระเจ้าเป็นอย่างมากเพื่อเรานะครับเพื่อเราทุกคนนะครับต้องอดทนต่อความทุกข์ยากในชีวิตของเรานะครับพี่น้องพระเจ้าทรงให้สิ่งดีเกิดขึ้นจากความทุกข์ยากของเราที่เราเผชิญนะครับเราต้องมองความทุกข์ยากนั้นเป็นสิ่งที่นะครับที่มีอะไรดีๆที่ซ่อนอยู่เนาะอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็นคำพยานเรื่อง ชาย คนหนึ่งกับพ่อแก่ๆแล้วก็ไม้ตัวหนึ่งเนาะครับพระเจ้านะครับทรงกระทำให้แก่เรานั้นคือทรงทำให้เราเป็นเหมือนพระฉายของกับพระองค์ครับพระเจ้าทำสิ่งดีๆให้แก่เรานะครับเช่นเฮาคือพระเจ้านะครับประท่านร่มปานประท่าน ลิ้นนะครับกินอาหารรู้จักรสชาติหวานนะครับรู้จักรสชาติอร่อยนะครับประทานสายตาให้กับเฮานะครับให้เฮามองนะครับสิ่งสวยๆงามๆในโลกนี้มีหลากหลายหลากสีนะครับต้นหมกต้นไม้ดอกมงดอกไม้ก็หลายสีนะครับพระเจ้าไว้เป็นสีเดียวนะครับถ้าเป็นสีเดียวเราจะรู้สึกเบื่อเอเมนนะครับพี่น้องนะครับเราจะมาอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ถ้อยคำของพระองค์ ที่มาถึงข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ ในการเรื่องการอดทน ในการทิ้งความกระวนกระวาย ในการที่เราจะไว้วางใจพระองค์ มอบแผนงานทุกอย่างของเรา ที่มันหนักเกินกำลังของเรา ไว้ในพระชีวิตของพระองค์ และเมื่อเรา หลีกเลี่ยง ถ่อมใจลงเจอทางตัน เราไม่มีทางออกพระเจ้าบอกว่าให้เรานำสิ่งเหล่านั้นความทุกข์ใจเหล่านั้นความกระวนกระวายเหล่านั้นร้องทูลกับพระองค์เราจะทำตามพระวจนะคำของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสผ่านผู้นำในเช้าวันนี้มาประยุกต์ใช้ ในการดำเนินชีวิตและอธิษฐานร้องทูลกับพระองค์ พระบิดา ฮาเลลูยาขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นนะครับพี่น้อง